กฎการลงทุนหุ้นไทยง่ายๆครับ นั่นก็คือจงทำตรงข้ามกับ อารมณ์ของตัวเองครับ ไม่ใช่แบบคนส่วนใหญ่เลยนะ ให้มองที่อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเวลาถ้าเราลงทุนมาระยะหนึ่งนะประมาณสัก3ปี5ปีเนี่ย แล้วเราได้ทำการสังเกตอารมณ์ของตัวเองในแต่ละช่วงเวลานะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นมือใหม่เองก็ตามนะ แล้วในแต่ละช่วงเวลาที่เราลงทุนเนี่ยได้สังเกตอารมณ์ของตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะครับ อารมณ์ของตัวเองที่มีต่อสภาพของตลาดนะครับ ให้จับตรงนั้นไว้ให้ดี แล้วถ้าเราคิดแบบไหน เรารู้สึกแบบไหน รู้สึกว่ามันดี หรือรู้สึกว่ามันแย่นะครับ ให้ทำตรงข้ามเสมอ หมายความว่าอะไรครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันดีมากเลยนะ แบบเติบโตดีมากเลยทุกอย่างโอเคมากเลย เมื่อไหร่ที่ดีนะครับ นี่ครับ มันมักจะเป็นจุดที่สูงเสมอ เมื่อไหร่ที่ดีมักจะเป็นจุดที่สูงเสมอ สิ่งที่เราควรทำตอนนั้นครับ คือทำตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้สึก นั่นคือเมื่อไหร่ถ้าดีหาจังหวะขายครับ เมื่อไหร่ถ้าดีหาจังหวะขายครับ มันคือจุดที่หุ้นเริ่มแพงเกินไปแล้ว นะครับ และเมื่อไหร่ ที่เรารู้สึกว่าโหช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยแย่จังเลย ใครๆก็บอกว่าแย่ ทุกคนก็รู้สึกว่าแย่ เราเองก็รู้สึกว่าแย่ พอร์ตเราเองก็แย่ ก็ให้เราคิดนะครับ ที่จะทำตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้สึกเสมอ เมื่อไหร่เรารู้สึกแย่ทำไงครับ อย่าขายหุ้น ให้ทำการซื้อหุ้น และมันจะเป็นแบบนั้นเสมอ ลองดูครับ ช่วงโควิด นะตอนแถวที่ผมวงตรงเนี้ยนะครับ ตอนหุ้นตลาดหุ้นไทยเนี่ยเซ็ตบ้านเราเนี่ยเหลือประมาณแบบ 1,000 จุด 900 จุดเนี่ย เรารู้สึกแย่ไหมครับร่วงลงมา 3 วันติดถูกไหมจำได้ไหมถ้าใครจำได้ลงมาแบบวันละ100 จุดอะปัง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  เราจะรู้สึกได้ทันทีครับโหช่วงที่ตลาดหุ้นไทยแย่มากแย่มากเลย และคนที่ขายหุ้นทำตามอารมณ์ ทำตามความรู้สึกของตัวเองเป็นไงครับ เราก็จะขายเสร็จแล้วมันก็เด้ง แต่ถ้าใครเข้าใจเรื่องนี้นะครับ แล้วทำตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้สึก ผลจะออกมาดีเสมอ เราก็จะได้ซื้อหุ้นหรือสะสมหุ้นในจุดที่ต่ำมากพอ นะครับ เราอาจจะไม่ได้ซื้อจุดที่ต่ำสุดก็ได้ แต่เราซื้อช่วงอาจจะซื้อช่วง 1,200 อาจจะซื้อช่วง 1,100 ไม่ได้ซื้อ 900 จุดก็ได้ ไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงเราลงทุนระยะยาว เราเน้นการสะสมระยะยาว เราไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยเราซื้อวันนี้พรุ่งนี้เราต้องกำไร นึกออกไหมเราไม่ได้ซื้อวันนี้เพื่ออีก 7 วันเรากำไร เราก็ถือไปยาวๆสะสมหุ้นดีเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆ ให้เงินปันผลมันโตแล้ววันหนึ่งที่เงินปันผลมันมากพอ มันก็จะกลับมาเลี้ยงเราได้ยาวๆไปตลอดชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าณช่วงเวลาในอดีตที่ผ่านมาในช่วงไหนก็ตามตอน Hamburger Crisis ก็ตามนะครับตลาดหุ้นไทยก็แย่ความรู้สึกของแต่ละคนก็แย่นะครับตอนช่วงปี 2013 2015 เนี่ย 2018 เนี่ย เรารู้สึกว่าโหหุ้นไทยมันดีมากเลยเติบโตขึ้นมาดีมากเลย ใครเคยซื้อหุ้นไหมครับปตท.ตอน500 กว่าบาทก่อนมันแตกพา AOT ตอนประมาณแบบอะไรนะ80-90 บาทนะครับ ถูกไหมน่าใช่นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ย AOT เนี่ยตอนประมาณอ่ะ70-80 บาทแถวๆเนี้ยนะครับก่อนมันจะร่วงลงมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเรานะครับสามารถทำตรงข้ามกับความรู้สึกของเราได้ โอกาสที่เราจะ ได้ผลตอบแทนที่ดีจากตลาดหุ้นไทยมีสูงมากนะครับหรือแม้กระทั่ง ย้อนกลับไป เราจำเรื่องแบงค์ได้ไหมครับหุ้นแบงค์ที่บอกว่าหุ้นแบงค์โดน disrupt แล้วจะหายไปจากประเทศไทยจะเจ๊งกันละนาวด้วยนู่นนี่นั่นด้วยบทต่างๆว่าแบงค์เจ๊งแน่ๆลองไปดูSCB นะครับก็คือตอนช่วงโควิดจำได้ไหมที่มันลงมาล่วงปังปังปังหุ้นแบงค์จะเจ๊ง SCB เหลือ60กว่าบาท นี่ครับช่วงที่เรารู้สึกหูหุ้นแบงค์แย่แน่ๆทุกอย่างไม่โอเคเลยอย่าไปลงทุนหุ้นแบงค์นะอนาคตมันไม่เติบโตแต่วันนี้มันกลับขึ้นมาประมาณเกือบ 100% แล้วครับ จาก60วันนี้มา120ละ ไปดู KTB หุ้นแบงค์เหมือนกัน ตอนร่วงมาเหลือประมาณ9บาทนะครับ8บาทนะต่ำสุดประมาณเนี่ย8บาทกว่าตอนนี้ขึ้นไปจะ23บาทละ นะครับขึ้นไปเกือบ3เท่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีหรือตัวเราเองที่ยังลงทุนแล้วยังไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีคือเรามักเลือกทำอะไรบางอย่างตามความรู้สึกของเราตามสิ่งที่เรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแย่เราก็ขายเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดีเราก็ซื้อเราก็อยากจะใส่เงินไปกับมันถูกไหมครับ จริงๆต้องบอกว่าวิธีการนี้มันใช้ได้ผลนะครับ กับการลงทุนในธุรกิจกับการขยายธุรกิจหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางละ นึกภาพไหมเรามาถูกทางแล้วเราออก product นี้ไปเรา launch บริการนี้ออกไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายดีอ่ะมันดีเราก็อยากจะ invest กับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเราก็อยากจะลงทุนกับมันขยายมันมากขึ้นถูกไหมครับผมบอกว่าใช่ วิธีการนั้นนะครับ เราทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในธุรกิจได้ ถ้าเราออก product ที่1ไปดีลงทุนเพิ่มครับออก product ที่2ไม่ดีอย่าไปใส่เงินเพิ่มเพราะมันไม่ถูกตลาดไงถูกไหม มันใช้ได้ผลกับการทำธุรกิจครับแต่อย่าเอาหลักการและแนวคิดนี้มาใช้กับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะ เพราะเมื่อไหร่ที่หุ้นมันดี เราเติมเงินเข้าไปเพิ่มเราจะซื้อจุดที่มันสูงครับเห็นภาพไหมมันคือการลงทุนเข้าไปเพิ่ม แล้วมันไปซื้อในจุดที่สูงไงหุ้นขึ้นแล้วเราไปซื้อหุ้นขึ้นแล้วเราไปซื้อจุดที่มันติดดอย เพราะวันหนึ่งหุ้นก็ร่วงครับ ถูกปะเพราะฉะนั้น เราอย่าเอาแนวคิดของการทำธุรกิจในการขยายสาขาดีแล้วขยายต่อดีแล้วขยายต่อดีแล้วลงเงินต่อมาใช้กับหุ้นเด็ดขาด ที่ซื้อหุ้นตัวนี้ไปเอ้ยสมมติอย่างเช่นซื้อ KTB ไปตอน8บาท9บาทโอ้ยมันขึ้นไป18บาทซื้อเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวมันจะโตต่อไปอีกผมบอกว่าหุ้นไทยไม่ได้เป็นแบบนั้น หุ้นไทยเป็นรอบครับ เห็นไหมมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นเดี๋ยวก็มีลง นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้ตรรกะและหลักการคิดนี้ในการลงทุนกับตลาดหุ้นไทย ในการลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นนะผมบอกว่าจริงได้ทุกตลาดอะนะแต่ขอให้มันเป็นตลาดหุ้นนะเมื่อไหร่ที่เป็นตลาดหุ้นเนี่ยมันมีคนซื้อมันมีคนขายครับ และมันเล่นกับอารมณ์ของคนในตลาดเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าตลาดหุ้นไหนหรือหุ้นตัวไหนมันดีหาจังหวะขายซะเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าหุ้นตัวไหนเริ่มแย่หรือตลาดหุ้นไหนเริ่มแย่ขอให้เรานะครับมองหาโอกาสในการสะสมมันเพิ่ม แล้วเราถึงจะเป็นผู้เล่นที่เลือกถูกฝั่งสักที นะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ซื้อหุ้นได้ต่ำที่สุดไม่ได้เป็นคนที่ขายหุ้นที่สูงที่สุดครับแต่ขอให้เราอยู่ในถูกขบวนนะถูกฝั่งกับพวกเขา บ้างนะให้อยู่ในกรอบเนี้ยสมมุติเราซื้อ KTB ยังไงก็ได้ครับราคาตั้งแต่8บาทจนไปถึง12บาทขอให้ได้ซื้อในเรทประมาณนี้ เราไปขายข้างบนตรงไหนก็กำไรนึกออกไหม ช่วงก่อนหน้านั้นสมมติอย่างเช่นตรงนี้เราซื้อต้นๆเลยเราไม่ต้องซื้อถูกสุดนะเราไม่ต้องซื้อตรงแบบ2บาท50เรามาซื้อตอน5บาทกว่าก็ได้แต่เราถือยาวๆให้มันยาวมากพอเนี่ยถือยาวๆ5ปี6ปีเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาเราอาจจะไม่ได้ขายจุดนี้ก็ได้นะ เราจะมาขายจุดนี้ก็ได้ เราอาจจะมาซื้อ5บาทเรามาขายได้20บาทก็กำไร4เท่า ไม่จำเป็นต้องไปขายได้25บาทเลยนะเพื่อกำไร5เท่าเพราะแค่ตรงนี้ก็มากพอแล้วกับการลงทุน นะครับ อย่าพยายาม ทำให้มัน perfect ในการลงทุนเพราะผมบอกเลยว่ามันยากมากแม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ยังไม่สามารถทำได้นะแต่สิ่งที่เราทำได้คือขอให้เราอยู่ถูกขบวนถูกกลุ่ม แล้วสะสมหุ้นให้ไปในระยะยาวให้มากพอในระหว่างทางรอปันผลไปครับอย่าลืมนะถ้าเรากระจายลงทุนได้ดีนะครับเรามีพอร์ตปันผลเนี่ยปีละ 5% ให้เราถือไป10ปีเลยนะครับเรามีกำไรแน่ๆละ 50% ถูกไหม ไม่นับ Capital Gain ที่มันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะลงก็ได้แต่อย่างน้อยเรามีเบสเป็นฐานอยู่ที่บวก50อ่ะ เราถือไป20ปี นะเงินก้อนไหนที่ลงทุนวันนี้ถือไป20ปีเราได้ปันผลปีละ 5% อันนี้นับว่าปันผลไม่โตเลยนะกิจการไม่โตเลยนะครับปันผลปีละ 5% 20 ปีเราได้บวก 100% นั่นหมายความว่าเราได้เงินทุนเราคืนทั้งหมดนะ สมมติเราลงทุนไป10ล้านเราถือไป20ปีนะครับเราได้ปันผลกลับมา10ล้านเท่ากับเงินที่เราลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นนั้นเราไม่มีทุนแล้วนะครับเราได้เงินถอนทุนกลับมาหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทย มันอาจ จะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วภายในระยะเวลา1ปี2ปี3ปีหรือ5ปีครับ แต่ถ้าเราสะสมมันไปเรื่อยๆแม้เราซื้อผิดจังหวะแต่ถ้าเราสะสมมันไปได้ถูกต้องถูกไหมสมมติผมยกตัวอย่างเช่นสมมติเราไปซื้อ KTB ผิดจังหวะเรามองเฮ้ยมันต่ำแล้วแหละเราไปซื้อตอนประมาณ10เนี่ย17 18 บาทนะครับมันร่วงไปเหลือ8บาท นะลงไปประมาณเท่าไหร่ 50-60% ถูกปะแต่เราถือไปเรื่อยๆครับเราบอกว่าเฮ้ยเราถือยาวปี 2018 เราซื้อแต่เราถือยาว5ปีผ่านไป 2023 ราคามันขึ้นกลับมา18 บาทแล้วแต่อย่าลืมนะ กลับมาด้วย18 บาท ระหว่าง5ปีนี้เราได้ปันผลสมมติเฉลี่ยอยู่ที่ 4% 5% ก็ได้ 5% 5 ปีเราได้บวก 25% นะครับ ราคาหุ้นกลับมาที่เดิมถูกไหมปันผลบวก 5% ปีละ 5% คูณ 5 ปีเท่ากับตัวเนี้ยทุนเราหายไป 25% แล้วนะจาก18 บาททุนเราหายไป 25% อ่ะ ก็ไปประมาณ1ใน4ถูกไหมก็หายประมาณ 4-5 บาทละ นะ 4-5 บาทละเพราะนั่นหมายความว่าทุนเราจะเหลือแค่ประมาณ13 บาทเอง พอทุนเราเหลือ13 บาทเป็นไงครับ ทุนเราเหลือประมาณ13 บาทถูกไหมประมาณนี้สมมติเรานับปันผลหักคืนมาแล้วอะ หุ้นมาถึงตรงนี้หุ้นขึ้นมา18 บาทก็เท่ากับว่าเรากำไรอยู่5 บาทละถูกปะก็คือประมาณ 25% แล้วมันขึ้นต่อเราก็กำไรเพิ่มแล้วพอเราถือต่อไปอีกไปครับจากปี 2023 ถือมาถึง 2025 ได้ปันผลเพิ่มอีกเท่าไหร่อีก 10% ถูกไหมจาก 25 เป็นบวก 35 ละจาก 25 เป็นบวก 35 ละแล้วราคาหุ้นยังขึ้นไปอีก จากทุนเราเดิมก็ได้นะนับจากทุนเราก็พอ18 บาทขึ้นไปตรงนี้ ปุ๊บ78 บาทขึ้นไปตรงนี้23 บาทบวกอีก 34% 34 บวก 35 ที่เป็นเงินปันผลที่ถือมา7ปีเป็นไงครับกำไรอยู่ประมาณ 70% 70% หาร 7 ปีเฉลี่ย average ประมาณปีละ 10% โอเคไหมครับผมว่าก็ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้เราอาจจะคิดว่าในวันนั้นที่เราซื้อเนี่ยมันอยู่จุดที่สูงเพราะมันร่วงลงมาก่อน นึกออกไหมแต่พอเราถือมันได้ยาวมากพอเนี่ยถือ7ปีเนี่ยกำไรเกือบ 70% ผมว่ามีไม่มากคนนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้โดยที่ไม่ใช่นักเทรดเดอร์นะไม่ใช่กลยุทธ์ในการเทรดนะครับต้องบอกว่าการเทรด อาจจะมีได้มีเสียอาจจะพอโตได้มากกว่านี้แต่นี่คือกลยุทธ์ในการลงทุนแบบไม่เฝ้าตลาดไม่เสียเวลาในตลาดไม่ใช้เวลาในตลาดแต่ให้เงินมันทำงานด้วยตัวมันเองอย่างแท้จริงนะครับต้องบอกนะเราไม่สามารถเอาวิธีการลงทุนแบบนี้ที่ผมแชร์เนี่ยไปเทียบกับผลลัพธ์ในการเทรดในการซื้อขายในการเข้าออกในการใช้ leverage หรือการกู้มาลงทุนนะครับได้หรือใช้ margin ได้นะมันเป็นคนละกลยุทธ์กันความคาดหวังคนละแบบความเสี่ยงคนละแบบการใช้เวลาในตลาดมันคนละแบบสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในช่อง Shopkrabb เนี่ยจะเน้นวิธีการว่าเราวางเงินให้ทำงาน ให้เงินที่เราลงทุนไปมันทำงานด้วยตัวมันเอง ให้หุ้นมันรันของมันไปเอง แล้วเอาปันผลมาทบปันผลมาทบ โดยที่เราจะให้เงินมันเติบโตขึ้นด้วยตัวมันเองอย่างแท้จริง โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาในชีวิตของเรา เข้าไปนั่งเครียด เข้าไปนั่งเฝ้า เข้าไปดูมันตลอดเวลา อยากให้พวกเราจำอะไรไม่ได้นะจำไว้ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกยังไง ถามความรู้สึกตัวเองดีๆ ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง ถ้าเรารู้สึกแบบ ไม่ดีกับตลาดหุ้นมากๆทำตรงข้ามซะ คือซื้อ กัดฟันซื้อ กัดฟันทำสิ่งที่เราไม่อยากทำแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราไม่เคยได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ